Ross Payakorn สวัสดีค่ะ เราเคยได้เห็นข่าวปัญหาเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่แล้วเครียด หรือบ้านเช่าที่เปลี่ยนคนไม่รู้นิสัยจะเป็นแบบไหน มีดวงตัวอย่างมาให้ศึกษากันค่ะ ผู้หญิงอายุมากแล้วนะคะ ราศีสิงห์บุคลิกนิสัยของคนราศีสิงห์เป็นคนที่ถือตัวอยู่ค่ะ ดาวอังคารเกตที่อยู่ในเรือนสหชะ ปีนี้ดาวอังคารตกกรากินีจร ให้ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน ดาวพฤหัส พุธศุกร์อยู่ในเรือนพันธุ พื้นฐานครอบครัวพี่น้องหลายคนอยู่ ตัวเธอไม่ได้แต่งงานนะคะ ดาวศุกร์เป็นนิจ ดาวพฤหัส ดาวพุธเป็นประ เจ้าเรือนพันธุไม่เสียค่ะ ราหูที่เล็งลัคนาณปัจจุบัน ดาวราหูจรไปอยู่ในเรือนมรณะ ให้ระวังมีความขัดแย้งกับเพศตรงข้าม สังเกต ดาวพฤหัสจรทับดาวเสาร์อยู่ในเรือนสุภะ คู่ขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน เธอบอกว่าเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้ว อาจารย์บอกว่าดาวพฤหัสมันย้ายวันที่ 19 เมษายน ปี 66 เธอบอกว่าในช่วงนั้นค่ะ ข้างบ้านเป็นบ้านเช่า คนเช่าชอบกินเหล้า แล้วก็ชวนเพื่อนมากินด้วย ส่งเสียงดังนะคะ เธอก็ต้องผ่านเส้นทางนี้ เธอรู้สึกเครียด อึดอัด ก็เคยพูดขอร้องแล้วว่าอย่าเสียงดังมากนะคะ แต่ก็ไม่มีผลอะไร อาจารย์บอกว่ารอวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสมันจะย้าย สถานการณ์น่าจะดีขึ้น จะให้เธอย้ายบ้านหนีก็ไม่ไหวนะคะ ส่วนบ้านเช่าก็ต้องรอเขาย้ายไปเอง เจ้าของบ้านเช่าไม่ได้มาดูแลเองให้ลูกน้องดูแลแทนค่ะ เตือนนะคะ ปีนี้ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเป็นผู้ชาย เห็นดาวอังคารเป็นกาลกินีจร เธอบอกว่ามีปัญหาไปแล้วค่ะ ปลายปีที่ผ่านมา มาเปรียบเทียบกับศาสตร์7ตัว9ฐานนะคะ ดาวเสาร์อัตตะ อริเคหัง เธอจะเครียดกับปัญหาบ้านที่อยู่อาศัย จะเจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีค่ะ เรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยดาวเสาร์ตีเป็นที่รกรกเก่าๆ บ้านที่เธออยู่เนี่ยเป็นบ้านเก่า หลายสิบปีแล้วค่ะ เป็นที่ส่วนตัวแต่ทางเข้าออกไม่ได้สะดวกมาก เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่จะต้องผ่านบ้านเช่า ปีนี้ดาวอังคารกรากินีจร ตรงกับปิตากระดุมพระทาสีและก็ญาติ ระวังมีปากเสียงกับเพศตรงข้าม จะมีเรื่องเสียเงินด้วยนะคะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง สนใจเรียนโหราศาสตร์ หรือศาสตร์7ตัว9ฐาน ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ